โอ้ยมันใหญ่เลยเอ้ยเบรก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 พอก่อนสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับพวกเราทั้งสองคนครับกับรายการเกษตรออนไลน์
สวัสดีค่ะ
by พันเกษตรครับอยู่กับผมครับเอกครับ
แตงกวาจ้า
วันนี้นะฮะมาใน field แต่ไม่ได้มาออกกำลังกายครับเดี๋ยวจะหาว่าผมสองคนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายเนี่ยแต่ผมปั่นไปน้ำพุ่งไปสนุกเลยครับท่านผู้ชมแต่วันนี้ฮะเรากลับมาที่ฐานเรียนรู้
เอา หนึ่งไร่พอเพียง
เรามาทำอะไร
เรามาทำอะไรล่ะ อ๋อนี่เราจะมาดูเรื่องของนวัตกรรมอะไรสักอย่างเนี่ยเราเคยเรียน
IoT
ใช่ใช่
จริงๆแล้วต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ฮะเรื่องของ IoT เนี่ยตอนนี้มาแรงมากในด้านการเกษตรนะแต่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราเคยทำไปแล้วน้องแตงกวา
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
แต่เป็นการใช้ IoT กับเรื่องของการปลูกผักแต่วันนี้นัดพี่กี้ไว้เราจะมาเรียนรู้อีกเรื่องหนึ่ง
อ้าว
แต่เป็นเรื่องอะไรนั้นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาพี่กี้กันเลยพี่กี้รออยู่ทางด้านนู้นแล้วไปเล
ไปเลย
ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ต้องเดินไปต้องเดินไปครับ
เอาไม่ใช่เหรอเอาเหรอ ก็คิดว่าให้ปั่นจักรยานก็จะปั่นจักรยานไปไม่ได้เหรอ
<laughs> ผมปั่นจักรยานไป ไม่ไปแน่นอนครับน้องเพราะจักรยานเขาเอาไว้อยู่กับที่ฮะนะครับ
เอาเหรอ เอาเหรอมันคือจักรยานอะไรอ่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมมาหลังจากที่ผมกับแตงกวาไปปั่นจักรยานเพื่อออกกำลังกายไม่ใช่นะฮะปั่นจักรยานรดน้ำตอนนี้ฮะนัดกับพี่กี้ไว้เจอพี่กี้แล้วสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับพี่เอกสวัสดีครับแตงครับ
ครับ วันนี้ครับ พี่กี้ก็จะมาให้ความรู้นะพี่กี้เกี่ยวกับเรื่อง
ครับผม
IoT ที่เมื่อกี้ผมทิ้งไว้ก่อนตอนเปิดรายการเดี๋ยวพี่กี้แนะนำเลยว่าวันนี้จะทำ
ครับผม
IoT ระบบ
ใช
IoT เนี่ยกั่บอะไร
พี่กี้มี IoT เรื่องอะไรว่ามา
ครับผม ก็ นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับ Smart IoT นะครับเกี่ยวกับระบบควบคุมนะครับโรงเรือนเห็ดนะครับจากที่เราเคยแบบต้องมาลดน้ำโรงเรือนเห็ดทุกวันเนี่ยเราก็ใช้ตัวระบบ
ครับ
Smart IoT เนี่ยเข้าไปควบคุมให้เขาจัดการตัวเขาเอง
โอ
โดยที่เราไม่ต้องไป
้
รดน้ำทุกวันอ่ะหรือว่าเราอาจจะไม่ว่างเนาะบางวันเนาะเราอาจจะไปทำงานแล้วเรายังไม่ได้
อ่าฮะ
รดน้ำเห็ดเราเงี้ยเราก็สามารถสั่งการทางมือถือได้เลยนะครับ
ครับ โอ้พี่กี้กำลังจะบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องกับแปลงผักหรือใช้กับผักเท่านั้นจริงมันปรับประยุกต์ไปใช้กันได้ทุกตัว
ใช่ครับใช่ครับแต่ก่อนเราใช้ ครับผม
นะครับเดี๋ยวอย่างนี้ผมอ่ะ
มันแปลว่า
กลัวท่านผู้ชมเนี่ยจะลืมจริงๆไอ้เรื่องที่เราเคยทำมันก็สักพักแล้วเดี๋ยวพี่กี้ช่วยทวน
ครับ ครับ
ทบทวน
ความจำสักนิดนึง
ใช่
ว่ามันมีอะไรบ้าง
ทบทวนความ ได้ครับยินดีครับก็คือนะครับ
<laughs> ครับผม
Smart IoT เนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยี
ครับ
นะครับที่เราจะเข้ามานะครับจัดการแปลงของเรานะครับซึ่ง
อ่าฮะ
Smart IoT เนี่ยมันเอาระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะครับมาเชื่อมต่อกันนะครับให้เขาเนี่ยสามารถคุยกันได้ นะครับ
ฮะ <laughs> อิเล็กทรอนิกส์คุยกัน
คุยกันสื่อสารกัน นะครับคุยกันสื่อสารกันพูดคุยกันได้ยกตัวอย่างเช่นเราเอามือถือมาควบคุมกับมาสั่งการกล่องอันนี้นะครับกล่องอันนี้มันก็จะมีระบบรับมาเช่นเซ็นเซอร์
ครับ ครับ แล้วมันก็จะเดินไปรดน้ำให้เรา
มันก็จะ ใช่ครับก็คือไอตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะเป็นตัวรับข้อมูลนะครับมา
อ่า ครับ อ่า ครับ
ประมวลผล
อ่า
นะครับแล้วก็สั่งการจากเราก็คือมันจะคุยกัน
อ่า ครับ
ครับ
อ๋อเหมือน
อ
มัน
เราเป็นตัวการเป็นคนควบคุม
๋อ
ใช่เราเป็นคนควบคุมนะครับ
อารมณ์เหมือนเล่นเกมไหมที่เราเป็นคนควบคุมจอยอะไร
ใช่ครับ
เหมือนคุณภรรยาใช้คุณกี้ไปถูบ้านแบบนี้
เหมือนกันครับ ครับหรือว่าเราจะให้เขาควบคุมตัวเองก็ได้ก็คือเราตั้งค่าเขาไว้ตั้งระบบเขาไว้ว่า
อ่า ครับ อ่า อ่า ครับ
นะครับสมมติว่าโรงเรือนเห็ดของเราเนี่ยต้องการความชื้นอยู่ที่ประมาณ80
ครับ อ่า
ความชื้นสัมผัสอยู่ที่ประมาณ 80 นะครับ
ครับผม
เมื่ออุณหภูมิต่ำกว่า 75 เมื่อไหร่ให้คุณลดน้ำทันที ให้ควบคุมระดับความชื้น
อ๋อ มันเป็นอัตโนมัติเลย
มันเป็น
อุ้ย
โอ
อัตโนมัติมัน้เป็น
ดีจัง
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
อัจฉริยะเลยครับพี่เอกครับ
อุ้ยอย่างนี้เวลาไปเที่ยวก็ไม่ต้องห่วงเลยอยากไปตอนไหนก็ไปเลยตั้ง
ใช่เราไม่ต้องห่วงครับ
อืม
เวลาไว้อย่างเดียว
ใช่ครับได้
ไม่แต่มันไม่ใช่แค่นั้นถ้า
ครับ
ทำไมอ่ะ
ที่ผมจำได้มันต้องมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตด้วย
เอา
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แบบเอ้ยฉันสบายฉันติดตั้งฉันไปเลยไปในที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตมันก็ไม่สั่งการถูกไหม
อ่ะ ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ
อ่า อ่าโอเค
อุปกรณ์เดี๋ยวบางท่านอาจจะลืม
ได้ครับ
นะครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นกล่องกล่องหนึ่งนะครับที่เรานะครับประกอบขึ้นมานะครับโดยมีพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
อ่า ครับ อ่า
อุปกรณ์ตัวแรกของเราเนี่ยก็คือ เป็นหัวใจหลัก
ครับ
สำคัญเลยนะครับ
เขาเรียกว่า
เป็น node MCU นะครับเป็น
Node MCU
node MCU ตัวนี้นะครับ
อ่า
คิว
ถ้าเกิดภาษาผมตอนที่ทำแรกเขาเรียกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์
อ่า
นะครับ มันเป็นกับเหมือนกับเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง
เหมือนตัว control
ใช่เป็นตัว control นะครับ
อ๋อ
เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ
ครับผม
แล้วก็มีตัวรีเลย์นะครับ
อ่า
เป็นตัวสวิตช์นะไฟฟ้านะครับ
สวิตช์ไฟฟ้า
ไอตัว node MCU เนี่ย มันเป็นคนคิด มันเป็นสมอง
อ่า
สมอง
เป็นสมอง
อ่า
แต่ไอตัวรีเลย์เนี่ยมันเป็นมือเป็นไม้ให้เราคอยเดินไปปิดเปิดนะคอยเดินไปกดสั่งต่างๆนะครับ
อ๋อโอเคโอเค อ่า อ่า
แล้วก็ มีพวกชุดอุปกรณ์ก็จะมีจอแสดงผล
อ่า
นะครับ และที่ขาดไม่ได้นะครับตัวนี้ก็คือสัญญาณ Wi-Fi นะครับ
ครับ สัญญาณ Wi-Fi
ตัว Smart IoT ต้องมีสัญญาณ Wi-Fi เพราะว่าเรา
ต้องมี ชุดหนึ่งนี่ประมาณสักกี่บาทพี่กี้ทุกวันนี้
ชุดหนึ่งเนี่ยนะครับประมาณ
ครับ
1,500 บาท
โหถือว่าไม่แพงมันดูแลได้กี่ไร่เนี่ย
ได้ประมาณ 2 ไร่นะครับ2
โอ
ไร่เต็มที่
้ 1,500 บาทครับท่านผู้ชม
นะครับ ถ้าเกิดเรามันขึ้นอยู่กับ พวกอุปกรณ์เสริมต่างๆด้วย
อ่า
เช่นปั๊มน้ำของเราเนี่ย
อ่าฮะ
มีขนาดใหญ่ขนาดไหนสมมติว่าเราจะลดน้ำสัก10
อืม
ไร่
อ่า
มันก็ยังได้ครับ มันขึ้นอยู่กับพวกอุปกรณ์ที่เข้ามาเสริมกับไอตัว
อ๋อ
อ๋อ
Smart IoT ด้วย
คือไอ้ตัวนี้มันแค่ตัวสั่งครับท่านผู้ชมก็คือมันตัวสั่งเนี่ยเบ็ดเสร็จเลยประมาณสัก1,500
ใช่ครับ
อ่ะฮะ
แต่ท่านผู้ชมจะไปใช้กับระบบที่มันใหญ่ขึ้นเล็กขึ้นมันก็ไม่เกี่ยวมันอยู่ที่เราแสดงว่าไอ้1,500เนี่ยมันคุ้มมากนะถ้าเทียบกับการจ้างคนงานไปรดน้ำนะ2
ใช่ครับ คุ้มครับ ใช่ครับ
ไร่นี่รดคนเดียวนี่โอ้โห
เหนื่อยนะเหนื่อยนะ
เหนื่อยนะ แต่นี้มันทำงานมันสบายเลยเพียงแค่ติดตั้งระบบให้มันดีแล้วกันนะครับอ่ะเรายังไงต่อดีอ่ะไปสาธิตให้ดูใช่ไหม
<laughs> ครับ ได้ครับนี่
หรือมันทำได้หรือเปล่ามันสามารถกดสั่งได้หรือเปล่า
ได้ครับ เดี๋ยวผมจะ
แล้วมันต้องมีอ๋อ
เดี๋ยวเอาอย่างนี้พี่กี้ต้องโชว์ก่อนต้องโชว์แอปก่อนมันต้องมีแอปสั่งการ
โชว์แอปนะครับไอตัวนี้นะครับเป็นแอปนะครับ เป็นแอป
ครับ
นะครับ เป็นแอปเนี่ยตัวแอปของเราเนี่ยก็จะ
อ่า ครับ
มีนะครับบอกนะครับอุณหภูมินะครับ บอกความชื้นและโรงเรือนเห็ดตอนนี้นะครับ
อ่า
วันนี้ อากาศของเรามันร้อน
อ่า
และความชื้นมันไม่ถึงนะครับตอนนี้
ครับ
ผมก็เลยตั้งว่านะครับ ให้ความชื้นมันอยู่ที่ประมาณ 75.2 นะครับ
อ่า
ให้เริ่มทำนะครับ
อ่า
และไปหยุดที่ประมาณ 81.8
อ
อ๋อก็คือพอ
นะครับ
ื
ความชื้นมันต่ำกว่านี้มันก็จะสตาร์ทตึ้ง
ม
ใช่
อ่
อัตโนมัติเลย
ครับ
า
หรือว่าเราจะ
พอความชื้นลงต่ำสตาร์ทเครื่อง
ใช่ ครับ ก็คือเราสามารถ
แล้วก็สตาร์ทไปจนถึงจุดสุดนี้ก็คือพอมันได้ทั้ง81จากที่เทอร์โมมิเตอร์ข้างในมันวัดได้
ใช่ครับ
มันก็จะสั่งตัด
ครับผม
ครับโอเคโอเค
เดี๋ยวเราจะลอง ไปดูไหมไปดูของจริงดีกว่า
เอางี้ดีกว่าผมอ่ะไม่ค่อยเชื่อหรอกนะตอนนี้มันต้องเห็นของจริงเลยเดี๋ยวแตงกวานะจะต้องพาพี่กี้เดินเล่น
ไปดู
ได้เลย
ส่วนผมอ่ะจะยืนเฝ้าอยู่ตรงนี้
โอเค
แล้วถ้ามันติดจริงเนี่ยมันต้องเห็นน้ำไหลต่อหน้าผมเลยนะ
ได้
โอเคไหม
โอเคครับ
ได้ได้
อ้าวเดี๋ยวแตงกวาพาพี่กี้ไปเดินเล่น
ครับผม
ไปพี่กี้ไปเดินเที่ยวกันไปตรงนู้น
เลย แล้วเดี๋ยวผมจะไปรอที่โรงเห็ดนะครับ
ไปพี่กี้เราเดินไปตรงนู้นดีกว่า ไปดูสิว่าถ้ามันเดินไปไกลๆเนี่ยนะแล้วมันจะกดติดไหม
ติดฮะเรา
นี่ก็ไกลพอแล้วนะเมื่อไหร่พี่เอกจะให้สัญญาณเดี๋ยวรอ
ไปละอ่ะ
เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้นะฮะหลังจากที่ผมส่งน้องแตงกวาพาพี่กี้ออกไปไกลๆแล้วเดี๋ยวผมจะย่องไว้ที่พื้นที่เป้าหมายฮะมาเลยฮะท่านผู้ชมครับตามมาเลยครับ
สัญญาณจากพี่เอกก่อน
ตอนนี้มาถึงแล้วฮะท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆไม่ไกลมากฮะเจอแล้วฮะโรงเรียนที่เขาบอกว่าจะสั่งการวันนี้นะมีชื่อโรงเรียนว่าเห็ดแม่ค้าส่วนเรื่องของชื่อนี้เดี๋ยวผมก็ถามพี่กี้ว่ามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวเราเปิดโรงเรียนกันเลยเรามาดูด้านในก่อน จะใช้ได้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งสัญญาณไปให้เจ้าแตงกวาแล้วเจ้าแตงกวาเปิดได้เลย
โอเค พี่กี้เปิดเลย
นี่ฮะท่านผู้ชมนะครับสั่งการมาจากจุดอื่นนะเราจะเห็นแล้วว่าน้ำมันพุ่งออกมานะครับอันนี้อย่างที่คุยกันเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมก็คือว่าเดี๋ยวพอมันครบเรื่องของความชื้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะตัดเองนะครับโอเคฮะตอนนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเดี๋ยวเรากลับไปหาพี่กี้กันครับท่านผู้ชมไปเลยครับผม ไปครับไปหาพี่กี้กันฮะ
โหเป็นไงมั่งน่ะได้ยินเสียงเครื่องทำงานแล้วนะพี่กี้เมื่อกี้อะแปลว่ามันติดแล้วใช่ไหม
ฟังเลยไหม ติดแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชมหลังจากที่เราไปเทสระบบกันมา
ไกลมาก
มันใช้ได้จริง ไม่ใช่เล่นๆหลังจากพี่กี้เดินไป3กิโลกว่าใช่ไหมพี่
<laughs> ยอม
<laughs> ไม่ถึงครับหยอกๆนะท่านผู้ชมนะแต่จริงๆแล้วมันใช้ได้จริงฮะไม่ได้ขี้โม้เลยนะครับแต่ว่าอย่างนี้ผมติดอยู่อย่างหนึ่งท่านผู้ชม
ครับผม
ผมเริ่มสงสัยครับพี่กี้ฮะ
ครับ
ผมเห็นคำว่าเห็ดแม่ค้ามันคืออะไรครับพี่
ไอตัวเห็ดแม่ค้าเนี่ยครับมันเป็นแค่ชื่อครับที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะให้แบบคนสงสัยพี่
ครับ อ๋
อ๋อเอ๊ะแบบว่า
แบบเดินมาสะดุดเห็ด
อ
เอ๊ะอะไร
แม่ค้ามันคืออะไร
คือเป็นกิมมิค
อย่างงี้
เป็นกิมมิค
ให้คนอ่านแล้วเฮ้ยรู้สึกว่ามันอะไรวะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ตอนแรกผมคิดว่าผมเปิดไปเนี่ยแม่ค้านั่งอยู่ข้างใน
สวัสดีจ้ารับอะไรดีจ้าอย่างนี้เหรอพี่ไม่ได้
แต่ว่าเนี่ยก็คืออุปกรณ์หลักๆของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ครับ
พี่เอกมองไปเห็นร่มอยู่ข้างบนไหมครับอันนั้นคือร่มแม่ค้านั้น
อ๋อ
ไอตัวนั้นคือที่มาของว่าโรงเรือนเห็ดแม่ค้าครับผม
อ๋อก็คือเอาร่มแม่ค้ามาทำเป็นกระโจมด้านบนนะ
ใช่ครับ
โอ้
ครับโอเคไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมแก้ข้อสงสัยไปเรียบร้อยแล้วแต่จริงจุดสำคัญก็คือว่าระบบนี้มันใช้ได้จริงนะครับท่านผู้ชมวันนี้พี่กี้ก็ให้ความรู้เรามามากเลยนะแต่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ใช่ครับ
ยังไงครับ
ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยอยากเรียนรู้นะจริงๆแล้วเนี่ยสามารถเข้ามาหาพี่กี้ได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ใช่
ที่สำนักงานพิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราเนี่ยแหละนะครับหรือในเดือนถัดไปแตงกวาเรามีอะไรนะ
ต้อง เรามีงานตลาดเศรษฐกิจพอเพียงค่ะซึ่งในเดือนมีนาคมนะคะเราจัดงานวันที่
ครับ
4 และ 5 มีนาคมในธีมงานนวัตกรรมทำเอง
ซึ่งก็จะมีเรื่องของ IoT ตัวนี้เหมือนกันเข้าไปจัดแสดงภายในงานถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยสามารถเรียนรู้ภายในงานได้
ถูกต้องถูกต้อง ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ก็จะได้พบกับพี่กี้เหมือนกันถูกไหม่ฮะ
ใช ก็อย่างที่พี่เอกบอกนะคะหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้มาในช่วงของวันงานตลาดของเราที่จัดทุกเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนเราก็จะมีกิจกรรมการเรียนรู้นะคะให้แต่ละท่านเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้ของเราไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวสุขสันต์ที่พิพิธภัณฑ์เกษตรอันนี้ก็จะมี
ครับ ครับ โอ้โห
องค์ความรู้แล้วก็มีหลักสูตรสนุกๆเนี่ยวนเวียนกันไปเยอะๆเลย
แสดงว่าหลักสูตรเยอะมากเนาะแตงกวา
หรือว่าจะเป็นการอบรมเข้มข้นแบบมืออาชีพอันนี้ก็สำหรับคนที่สนใจทำแบบมืออาชีพเลยนะก็คือสามารถเข้ามาอบรมกันได้
ครับผมฮะสำหรับ EP หน้าครับท่านผู้ชมเราจะไปติดตามเรื่องอะไรอีกนั้นเนี่ยยังไงก็ต้องติดตามพวกเรานะ
ใช่
นะครับในรายการเกษตรออนไลน์แบบเกษตรครับซึ่งออกอากาศทุกวัน
ทุกวันอังคารเวลา 18 นาฬิกา
พิธีกรชอบเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอลาแบบ Y2K
สุดยอด
ไปเดี๋ยวเราไปดูเห็ดไหมคะไม่เห็ด
ไป <laughs>